ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่นครปฐมนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ ตรงไหนของนครปฐมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะต้องให้เจ้าของโครงการเขาเป็นคนแนะนำว่าที่เราอยู่นี่คือที่ไหนครับ
อยู่ที่ตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับเป็นเขตเขาเรียกอะไร CBD เป็นขอบเมืองใจกลางเมือง
CBD ไม่ใช่ Club of Billion Developer ของพวกเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับชื่ออาจจะคล้ายกัน
ไม่ใช่ก็นักพัฒนาร้านแต่ CBD ตัวนี้ก็คือ Central นะฮะ District Business แปลว่าศูนย์ธุรกิจของจังหวัดนครปฐมอันนี้ไม่ไกลมาก
เห็นไหม ไม่ไกลครับ10 นาที15 นาทีเข้าใจกลางเมืองถึงมหาวิทยาลัยถึงเซ็นทรัลนครปฐมครับผมถึงโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับผม อันนี้โครงการอะไรครับ
โครงการสุคนธวงศ์วิวครับธรรมศาลา
สุ คนทวงศ์วิวธรรมศาลาเอ๊ะถนนธรรมศาลาที่มาจากสายสองป่ะใช่ใช่เนี่ยตัดทะลุมานี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ข้างหน้าเป็นถนนเพชรเกษมนะครับเข้ามาตรงนี้ประมาณกิโลครึ่งครับเส้นนี้จะยาวแค่3 กิโล
อ๋อตอนนี้เรากำลัง
อยู่ตรงกลางเลยครับ
พูดถึงเรื่องของทำเลนะฮะพี่โป้งแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมทักกิจนินถนอมครับหรือว่าโป้งนะครับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เอกเนี่ยครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน CBD ครับ
ครับผมอันนี้เป็นโครงการ
แรกครับอันแรกเลย
แรก ก่อนหน้านี้พี่โป้งทำธุรกิจอะไร
ก่อนหน้านี้ทำพวก packaging นะครับก็มีเข้ามา feel แบบบ้านเช่า renovate บ้านอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือว่าเข้ามาอยู่ที่ ทำบ้านขายครับผมแล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวกับ packaging อะไรเงี้ยครับ
ก็ยังทำธุรกิจเดิมก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ครับทำอยู่ครับ
ได้ยินว่าโครงการนี้เราเป็นโครงการแรกที่ทำแบบ
ใช่โครงการแรก
เต็มรูปแบบแล้วก็ไม่ได้ใช้ทุนตัวเองเลยใช้ทุน
ใช่ครับ ใช้เงินธนาคารครับ
ใช้เงินธนาคารใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมก็ต้องบอกอาจารย์ครับคือเริ่มแรกเนี่ยเราเหมือนว่าเป็นธุรกิจเราก็เหมือนติดต่อกับแบงก์อยู่แล้วแต่พอเราจะหันมาทำเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับแบงก์เขาไม่ให้เขาไม่ยอมเขามองว่าคุณไม่เคยผ่าน
ไม่มีประสบการณ์
ธุรกิจ ใช่ครับก็เลยต้องใช้อาจารย์เนี่ยครับอาจารย์ก็
ใช่อาจารย์
เซ็นกิ๊กหนึ่งก็เรียบร้อยก็เลยได้โครงการที่ทุกท่านเห็นเนี่ยครับครับผม
ฮะ โครงการนี้ ในแง่ของการก่อสร้างเนี่ยเราใช้ระบบก่อสร้างแบบ
เป็นระบบเป็น PCAT ครับเป็น PCAT
เป็น PCAT ใช่ไหมฮะ
ครับผม ที่เลือก PCAT เพราะว่ามันเท่าที่ศึกษาคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มอะไรเงี้ยเพราะว่า PCAT เนี่ยมันสร้างในระยะเวลาที่สั้นและเรามือใหม่ด้วยก็เลยเหมือนเอาเป็น
ครับ
PCAT ดีกว่าจากที่ศึกษามาแล้วนะครับด้วยโครงสร้างและความแข็งแรงของ PCAT ครับผมแล้วก็ตอนนี้คนก็นิยมใช้ PCAT เราใช้เวลาก่อสร้างได้แบบ ที่สั้นกว่านะครับทำให้ต้นทุนมันก็จะ save ในเรื่องของระยะเวลาด้วยครับ
นี่เราใช้เวลานานแล้วยังตั้งแต่สร้างมากี่เดือนละ
ตอนนี้6 เดือนครับก็เสร็จหมดเลย
6 เดือนเนี่ย7 หลังนะฮะเรามี7หลัง
ใช่ ใช่ครับ
ยอดขายเป็นไงตอนนี้
ยอดขายตอนนี้ก็คือว่ามีคนจองเข้ามาแล้วนะครับสามหลังแต่ที่แบงก์กำลังจะอนุมัติตอนนี้1หลังครับเป็นหลังแรกเป็นหลังที่ภูมิใจที่สุด
โอ้ย
เพราะว่ามันเป็นหลังแรกที่เราเหนื่อยมาตลอดระยะเวลาครับผม
ฮะ ฮะ
ครับผมถ้าโอนหลังนี้ได้คือแบบดีใจและโอนอะไรก็ไม่ดีใจเท่าหลังเนี้ย
อ๋อ โปรเจกต์ต่อไปคุยไว้ยัง
ก็คือแบงค์บอกว่าถ้าเราสามารถอันนี้เป็นข้อดีในการใช้เงินคนอื่นนะอาจารย์พอเราใช้เงินแบงค์ปุ๊บเนี่ยเราเริ่มมีประสบการณ์แบงค์เขาเริ่มมองเห็นเราแล้ว
ฮะฮะ อืม
พอแบงค์บอกว่าถ้าขายได้3หลังนี้ขึ้นอันใหม่ได้เลยก็มีการดูที่แล้วก็เขียนฟีดในโครงการต่อไปแล้วครับตอนนี้
อืม อ๋อมีโครงการที่2เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสั้นๆพี่โป้งฝากอะไรถึงพวกเราไหม
ใช่ ฝากว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหรือท้อนะครับก็คือ
อืม อืม
ธุรกิจอสังหาเนี่ยผมมอง2อย่างนะถ้าเราสามารถบริหารจัดการด้านการเงินนะครับสามารถหาแหล่งเงินทุนนะครับในแบงก์หรือว่าจัดการตัวเราได้นะครับเราต้องหมายถึงว่าต้องยืนอดทนฝ่าไปให้ได้ครับยืนระยะให้ได้นะครับวันหนึ่งเราก็จะสำเร็จครับผม
อืม โอเคขอบคุณมากพี่โป้งนะโป้ง CBD 1แล้วก็
เพื่อนเพื่อนเชียร์
ทุกรุ่นรุ่นอะไรมั่งก็ไม่รู้จำไม่ได้นะ
ทุกรุ่นครับทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นแล้วนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะขึ้นโครงการแรกนะผมสรุปให้สั้นๆว่าเป็นโครงการที่แทบจะไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยนะฮะด้วยมันมีเทคนิคกลไกวิธีการอีกหลากหลายวิธีนะฮะถ้ามีเวลาเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากโป้งครับ
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับสวัสดีครับ